2,000 years later.
สวัสดีทุกคนนะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่channel ของ V3 Ver นะ ก็สวัสดีทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะของช่อง V3 Ver หรือว่าเป็นคุณผู้ชมที่เคยดูช่อง V3 Ver แล้วก็ตามนะ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะทุกคน โอเค คลิปนี้เราจะมาสอนส่งซาวโมจินะซาวโมจิคืออะไรก็เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนก็วิธีการส่งซาวโมจิก็ค่อนข้างง่ายมากๆนะทุกคน ถ้าอยากดูแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย โอเคทุกคนก็มาเลือกแชทที่เราอยากจะทำการส่งซาวโมจิไปได้เลยทุกคน เมื่อทุกคนเลือกแชทได้แล้วก็คลิกไปตรงเป็นตัว A ใหญ่กับ A เล็กก็คลิกไปได้เลย ก็จะเห็นเป็นรูปอีโมจิหน้ายิ้มอยู่นะทุกคนตรงนี้ให้ทุกคนคลิกไปได้เลย โอเคทุกคนก็เมื่อคลิกมาแล้วทุกคนจะเห็นเป็นเหมือนเสียงใช่ไหมเป็นรูปเหมือนกับหลอดเสียงนะ ก็ให้ทุกคนคลิกไปตรงรูปหลอดเสียงได้เลย นี่นะทุกคนก็จะเป็นซาวโมจินะทุกคนนี่นะขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะทุกคนทุกคนสามารถเลือกได้เลยนะว่าทุกคนจะส่งซาวโมจิไหนไปให้เพื่อนนะหรือว่าเป็นคนรักหรือว่าเป็นคนรู้จักนะ ก็สามารถเลือกส่งซาวโมจินะซาวโมจิแต่ละอันเนี่ยก็จะมีเสียงที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ
Vodka martini.
การส่ง ซาวโมจินะ
Shaken,
บน
not stirred.
Messenger 2022 อัปเดตใหม่ล่าสุดก็ประมาณนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe และก็อย่าลืมสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะทุกคนก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ถ้าทุกคนอยากส่งซาวโมจิกดส่งไปได้เลยนะทุกคนก็สามารถไปส่งซาวโมจิกันได้นะทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าตามไปชมภาพวิวสวยๆที่เราถ่ายมาฝากคุณผู้ชมกันนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนบ๊ายบาย